ใจเนาะก็สิบ่มีความมั่นใจในเจ้าของอะเนาะ <laughs> คือทุกคนคือณลินอะทำสวัสดีค่ะ ก็เจอกับณลิน German See นะคะ วันนี้ก็ณลินก็จะมาเล่าเรื่องสายฝอ ฝอก็คือฝรั่งนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นฝอผิวสีนะคะ หรือว่าฝอฝรั่งนะคะ ก็คือก็สาวๆหลายคนนะคะ ที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ คือชอบว่าตัวเองว่าฉันหุ่น เอ็กซ์ แอล ฉันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย ฉันหุ่นสะพรึงมากอะไรอย่างเงี้ย คือชอบดูถูกตัวเองมากๆเลยนะคะ สาวๆบางท่านเนาะ ซึ่งแม้แต่เพื่อนณลินก็เป็นที่แถวบ้านชนบทบ้านนอกอะไรเงี้ย ก็จะไม่มีความมั่นใจเนาะ แต่สิว่ามีความมั่นใจในเจ้าของเนาะ <laughs> คือทุกคนคือณลินอะทำงานกับฝรั่งเนาะ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติ ฝรั่งผิวสี ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกา หรือว่าเป็น หรือว่าเป็นฝรั่งนะคะ คือเขามีความชอบที่ไม่เหมือนกันนะคะ คือณลินไปสัมภาษณ์เขาอันนี้แบบว่าสัมภาษณ์ตัวต่อตัวเลยนะคะ ก็สัมภาษณ์หลายคนอยู่นะคะที่ทำงานนะคะ ก็ณลินก็ได้ไปสัมภาษณ์หนุ่มแอฟริกานะคะ เขาบอกว่าณลินน่ะเขาไม่ชอบผมณลินนะคะ เอ้า ยังคือมาสอบผมสันละเธอ <laughs> ผมสันมาสวยตรงไหน มันคือตรงอยู่ว่าสัน บอมันต้องผมหยิกหยิกหัวฟูฟู ผมก็เธอน่ะ ลงน้ำเปียกขึ้นมาคือหนูเปียก บาบอ บ้านฉันพากันไปยืดนะเธอ บาบาสวยต้องหัวฟูฟู ต้องหัวฟูฟูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือหนุ่มแอฟริกาหลายหลายคนอยู่ที่ณลินไปสัมภาษณ์ ประมาณ สี่ห้าคนได้นะ ลักไปสัมภาษณ์ ถ้าถามทำไม ถามเองสั่นละ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าบอกณลินก็ไม่ได้บอกเขาว่าณลินทำ YouTube ไง <laughs> อืมอ่าแล้วเธอชอบผู้หญิงสเปคแบบไหนเหรออ่าถ้าไม่ใช่ผู้หญิงแอฟริกาหรือไม่ใช่ผิวสีด้วยกันชอบผู้หญิงแบบไหนเหรอ ตัวใหญ่ หน้าอกต้องสะพรึงนะคะเอ่อแล้วก็สะโพกต้องสะพรึง อย่างฉันผ่านไหมมันสะพรึงไหมณลินก็เลยถามเขาเนาะว้ายบ้าบอมันก็มีคนชอบแหละแต่ส่วนมากเขาไม่ชอบณลินณลินแบบว่ากวนกวนเขาไงเออรอรอถามรอถามมูผิวสีน้ำกันนะ <laughs> ไม่ผ่าน เธอต้องไปทำหน้าอกมาแล้วก็ไปทำสะโพกมาให้มันใหญ่แล้วไปเพิ่มน้ำหนักมาป๊าดปะนันตีโอ้ยบอดอก บอบอเอาได้อยู่ได้คันถ้าถ้าเธอจะทำได้อยู่นะแล้วก็เธอก็แบบว่าเออ เออเขาก็ชอบอยู่นะอย่างเธอเนี่ยแต่ถ้าเธอไปเพิ่มน้ำหนักมาแล้วก็หน้าอกทำหน้าอกมาใหญ่ๆแล้วก็ทำแบบว่าสะโพกสะพรึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำหนักตัวเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เออสเปคเลยล่ะ ขอโอ้ยไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกแล้วถามทำไมถามซื่อๆอยากรู้อุ้ยถามหาถามหาอะไรถามซื่อๆ <laughs> คือเขาก็ชอบผู้หญิงผมยาวอยู่นะคะแต่แต่บางคนเขาก็ชอบผู้หญิงผมแบบผมเอเชียบ้านเรานะคะแต่แต่ ฝรั่งผิวสีเนาะคนแอฟริกานะคะคนผิวสีแต่บางคนเขาส่วนมากเขาจะชอบผู้หญิงแบบว่าหัวฟูฟูเสียหัวหัวฟูฟูหัวสิงโตอะไรแล้วก็ รูปร่างใหญ่นะคะ แล้วเขาก็ชอบผู้หญิงแบบว่าขาวนะคะจ้ำม่ำด้วยนะคะ แบบบ้านเราถ้าอวบเนี่ยมันก็อวบน่ารักแต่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 ที่นี่นะคะคือเขา อ่าชอบแบบว่า รูปร่างผิวขาวสะพรึง อ่าเอ่อ นะคะแบบถึงจะเซ็กซี่นะคะถึงจะชนะใจของพี่อ่า ผิวสีแอฟริกาหรือว่าหนุ่มอเมริกันหรือว่าอเมริกาอะไรเงี้ยอืมนั่นแหละค่ะก็คือเพื่อนๆคะถ้าถ้าคนไหนรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจเนาะบ่มั่นใจหรือว่าอุ้ย อยากจะได้แบบฝอแบบฝรั่งฝรั่งผิวสีฝอหรือว่าอยากจะได้แบบว่าอ่า หนุ่มแอฟริกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะทวีปแอฟริกันเนี่ยก็นะเพื่อนๆก็ลองดูนะก็ทุกทุกวันนี้มันก็มีแอปมีเอิร์ฟเล่นเยอะมาก เออแล้วแต่จะคลิกเข้าไปเล่นสนุกสนุกก็ได้นะคือมันจะเป็นอะไรที่ชอบแล้วก็หุ่นใหญ่ๆร่างใหญ่ๆสะพรึงผิวขาวๆอย่างเงี้ยก็คือหนุ่มแอฟริกาเขาชอบแล้วเขาบอกว่ามันเซ็กซี่มากคือหุ่นหุ่นผอมๆอย่างเงี้ยคือเราไม่ผ่านนะคะเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าเราผอม แต่แต่ประเทศไทยของเรานี่คือว่าแบบ ต้องไปลดน้ำหนักต้อง สองสาม โลนิดนึงสามโลก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่สำหรับที่นี่นลินคือแบบว่าพร้อมต้องไปเพิ่มน้ำหนักเป็นสิบกว่าโลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำหน้าอกใหญ่ๆแล้วอ๋อฉันไม่เอาหรอกเธอฉันก็ถามไปเฉยๆนลินก็เลยแบบบ้าแบบนี้เนาะถามไปเฉยๆ ก็อยากรู้ว่าสเปคบ้านเธอเป็นยังไง อืมเขาก็อธิบายมาเนาะพอไปถามคนเยอรมันใช่ไหมอืม นารินก็ ไม่ได้ถาม รวดเดียวนะก็วันต่อวันจะถามไปถามคนเยอรมันคนเยอรมันเนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงที่แบบว่า เซ็กซี่ตัวเล็กผอมไม่ผอมก็ได้ ก็คือชอบผู้หญิงตัวเล็กอ่ะรูปร่างบางอะไรเงี้ยอาจจะสูงอาจจะรูป รูปร่างบางก็ได้เขาก็อาจจะชอบแต่คนเยอรมันก็ส่วนมากก็จะชอบสีผิวแทนนะคะส่วนมากคนเยอรมันจะชอบสีผิวแทนแต่ว่าผู้หญิงสีผิวแทนนะนะก็ถามเขาก็แต่ว่าคนเยอรมันก็ไม่ใช่ว่าจะชอบผีสิวผีเอ่อ สีผิวแทนตลอดไปนะคะคือ อ่าเขาก็ชอบผิวขาวด้วยนะคะแล้วก็ไม่ชอบเอ่อเขาก็ไม่ชอบหุ่นสะพรึงอะไรขนาดนั้นแต่บางคนเขาก็ชอบแบบว่าหุ่นหุ่นผู้หญิงบิ๊กบิ๊กล่ำๆเหมือนกันเพราะว่าผู้หญิงที่นี่นะคะผู้หญิงที่ประเทศเยอรมันเนี่ยส่วนมากจะ โครงสร้างรูปร่างใหญ่ก็บางบางท่านที่เขาไม่เคยไปเที่ยวประเทศไทยอย่างเงี้ยเขาก็ยังชอบในสไตล์ที่บ้านอของเขาอยู่นะคะอันนี้สำหรับ เรื่องสเปคเรื่องรูปร่างของผู้หญิงอะเนาะอืมนั่นแหละ แล้วก็ ก็ไปถามถามถามเยอะมากนลินถามเยอะมากแต่มันก็ไม่สามารถที่จะออกอากาศได้หมดเนาะเพราะว่า เพื่อความสุภาพด้วยนั่นแหละนะคะแต่ว่าถามว่าผู้ชายเยอรมันชอบผู้หญิงผิวสีไหมชอบนะเขาชอบแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วผู้ชายเยอรมันหรือว่าออยโรออยโรพาผู้ชายอ่ะเขาจะชอบผู้หญิงผิวขาวไหมชอบนะคือมันหมดสมัยไปแล้วที่แบบว่าจะเอ่อแต่ก่อนก็อาจจะใช่ไงเพราะว่าคนที่นี่เขาผิวขาวกันแต่ว่าแต่ทุกวันนี้คือมันหมดสมัยแล้วก็เดินเอ่ออยู่ในเมืองหลวงก็คือโดนเดินเนี่ยชนกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นผิวขาวไม่ว่าจะเป็นจีนเวียดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า เขาไม่เน้นที่สีผิวแล้วนะคะเขาเขาเน้นที่แบบว่า พูดกันรู้เรื่องหน้าตาก็อาจจะมีส่วนหุ่นก็อาจจะมีส่วนด้วยแต่ว่าถ้าเขาพูดกันรู้เรื่องเราก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นซึ่งกันและกันเนาะมันก็สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขเนาะนี่นะคะก็เอามาฝากเด้อสำหรับ ผู้สาวบ้านเฮาเนาะบางคนฉันไม่สวยอ่ะโอ้ฉันไม่สวยอ่ะฉัน รูปร่าง เอ็กซ์ แอล จะมีใครมาชอบฉันไหมเนี่ยเอออะไรอย่างเงี้ยเออถ้าผู้ใดมักมักฝรั่งผิวสีอะเนาะอืม ผู้ใดมักอืมถ้าสำหรับคนที่ชอบนะแต่ว่าคนที่ไม่ชอบอ่าก็ขอโทษด้วยนะคะอันนี้นลินก็มาแชร์สำหรับอ่าสเปคเอ่อสเปคเอ่อฝรั่ง ให้ฟังนะคะ ก็คือ มันไม่จำเป็นว่าตัวเองต้องไปลดน้ำหนักเพื่อผู้ชายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออมีได้แบบว่าอยากลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้ามันเป็นกรรมพันธุ์หรือมันลดไม่ได้เออเราก็อยู่อย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดีกว่าไหมเนาะเพราะว่า ของกินเยอะแยะอะเนาะแต่ว่าเราก็ เลือกกินใน ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแต่แต่สำหรับ ผู้ใดที่แบบว่าไม่ชอบก็ขอโทษขออภัยด้วยนะอันนี้สำหรับสเปค ที่คนอยากแบบว่าเรียนรู้ว่า สเปคของประเทศเยอรมันเป็นยังไงเนาะหรือว่าสเปคผู้หญิงของประเทศฝรั่งผิวสีเป็นยังไงก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ มันก็จะมีอีกนะคะ การที่เป็นคู่ครองกับสายฝอนะคะก็ถูกก็คือทุกวันนี้นะคะก็ เราก็ต้องแบบว่าได้ภาษาบ้างนะอืมได้ภาษาภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ถามว่ามันก็ต้องมันก็ต้องเรียนไปด้วยเนาะเรียนไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยนะอันนี้ก็ขำๆกันนะแล้วสิ่งที่นลินแชร์แชร์แชร์ให้ฟังเพราะว่าบางทีนลินไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยไปสัมภาษณ์ผู้ชายเยอรมันเออเขาบอกว่าก็อยากได้ผู้หญิงที่คุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยสำหรับคนที่เขาไม่เคยไปเที่ยวประเทศไทยเพราะว่าบางคนอ่ะวัยรุ่นเขาไม่เคยไปเที่ยวที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยเขากลัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขากลัวกลัวเรื่องภาษาเนาะ เออแต่ว่าถามว่าบางคนก็ได้ภาษาอังกฤษบางคนเขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษก็มีนะคนเยอรมันเขาก็แบบว่าเออก็ชอบนะคนเอเชียแต่เรื่องภาษามันก็ต้องเรียนใช่ไหมใช่ถ้าถ้ามันเรียนถ้ามันเรียนมันก็ต้องเออ โน่นนี่นั่นอืมแต่วัยรุ่นเขาก็แบบว่าอยากได้ผู้หญิงที่คุยกันรู้เรื่องอยาก ได้ผู้หญิงที่แบบว่าคุยภาษาเขาด้วยอะไรเงี้ยถ้าเขารักเราจริงแล้วก็คือ เขาก็จะหาที่เรียนให้เรานั่นแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นวัยรุ่นฝรั่งเขาก็ไม่ได้สนใจนะเขาก็วัยรุ่นฝรั่งส่วนมากอายุยี่สิบกว่าๆเขาก็ชอบชอบผู้หญิงบ้านเขาเด็กน้อยบ้านเขาต่อแต่อะไรนะคะแต่ว่าถ้าคนไหนที่เคยไปเที่ยวประเทศไทยแล้วเป็นแฟนพันธุ์แท้ประเทศไทยอะไรเงี้ยชอบวัฒนธรรมหรือว่าชอบ อาหารการกิน ส่วนมากบางทีเขาก็ชอบผู้หญิงเอเชียนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ ซ้ำซากไปไหมอ่ะ <laughs> โอเคเพื่อนๆคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ติชมได้นะนลินอาจจะพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะเพราะว่านลินไม่ได้พูด ไม่ได้ทำคลิปพูดเกี่ยวกับสเปคเกี่ยวกับโน่นนี่นั่นนานแล้วนะคะก็หน้าหนาวนลินไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรอะไรเนาะนอกจากมาแชร์ประสบการณ์ที่นลินไปสัมภาษณ์เขามานะคะก็วันนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ ทุกคนก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บาย บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย สบายดี โดย โดยนะคะ สบายดีนะคะ บาย จูส